สวัสดีค่ะ อันนี้ให้มาชมบรรยากาศ ทุ่งนาบ้านฉันเองค่ะ ข้าวเราเองค่ะ สุกทีหลังก็เกี่ยวทีหลังเด้อพี่น้อง ก็จะได้ประมาณนี้แหละค่ะ นี่ ทุ่งนาบ้านฉัน ข้าวฉันเองค่ะ อันนี้ทุ่งนาบ้านฉันนะคะ นี่ ข้าวก็จะได้ประมาณนี้แหละค่ะ ได้เกี่ยวหลังเพื่อนแหละพี่น้องเอ้ย อ่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ นี่ให้ชมบรรยากาศ ท้องทุ่งนาบ้านฉัน เช้านี้ที่ทุ่งนาจ้า ก็จะได้ประมาณนี้แหละค่ะ ข้าวที่ให้เขาตัดทุกบิ้งเลยจ้า อ่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ